ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ บนเขาตีนเขาเตี้ยๆนะครับ อันนี้ข้างหลังผมเขาเรียก เขาภูกระโดนภูกระโดนพูดภาษาโคราชนะครับ อยู่ตำบลหนองน้ำใสอำเภอสีคิ้วโคราชเองครับ วันนี้คืนวันที่ 19 มกราคม68 ครับ หลังผมนี่ก็เป็นลองส่องนี่ครับ ตอนนี้กำลังการกางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ชื่อ Phukradone Camping นะครับ กางเต็นท์เขียวนะครับเจ้าของ ใส่ใจรดน้ำทุกวันเลยครับ มีดอกกุหลาบเต็มนะครับพื้นที่ประมาณไร่เศษๆนะครับ ก็ถ้ามองเห็นก็เป็นเหมือนคอกม้าเนาะทั้ง western ทั้งยุโรปนะที่แบบ อเมริกันคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ เพิ่นก็จะมี บ้านนะ เราสามารถจะไอ้นั่นได้ด้วยหมายถึงทำ camping ได้ แต่วันนี้เราจะมารีวิวอาหารเย็น <laughs> มีอาหารเย็นแล้วก็มีกาแฟข้างหลัง กาแฟนะครับอ่ะลบนิดนึงได้ไหมอ่ะโอเค <laughs> มันเอียวตัวยากครับ ชาร์จโทรศัพท์ ก็มีเขาแล้วก็มีสั่งอาหารครับ คือถ้าไม่ความหมายคือไม่เอามาเองก็สามารถมาซื้อได้นะครับอันนี้ได้ มาซื้อกะเพราครับนี่ กะเพรานะกะเพราหมูมั้งน่าจะเป็นกะเพราหมูกะเพราหมูไหมครับ
กะเพราหมูครับหมู
<laughs> เขากล้องเนี่ย
กินช้างกินช้าง
เอาเขากล้องเลยเดี๋ยวขออนุญาต
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผักค่ะผัก ทานเยอะๆนะคะ
ผมครับ
<laughs>
เดี๋ยวชื่ออะไรเนาะ
คุณแจ๋วคุณ
ชื่อแจ๋วค่ะ
มานั่งนี่ครับมานั่งนี่
อันนั้นปั๊บไป
มาผมนะครับ
ไลฟ์สดเขาไลฟ์สด
USB
ตอนนี้ก็
เหรอคะ
สัมภาษณ์เจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับนี่ตากล้องครับ ตอนนี้ก็มา
สวัสดีค่ะ
คือ แม่ครัวครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านทำเองทุกอย่าง
ทำทุกอย่างค่ะ
น้ำต้นไม้ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
จริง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 ค่ะ
<laughs> กวาดบ้านกวาดจ้องชงกาแฟทุก่เรื่องนะครับสวัสดีครับ
ใช ใช่ทุกเรื่องค่ะมีความสุข
อยู่กับ คุณ
แจ๋ว
พี่แจ๋ว
ค่ะ
แจ๋วนะครับ
พี่แจ๋วค่ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
0819992810ค่ะ
ครับก็อยู่ตำบลหนองน้ำใส
ค่ะ
อำเภอส
สีคิ้วี
คิ้วโคราชเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ติดมาทาง พอมิตรภาพปุ๊บก็มาทาง คลองไผ่
ใช่
หลังเรือนจำคลองไผ่เนาะมาข้างหลัง
ค่ะเข้ามาทางข้างๆเครื่องของไผ่แล้วก็
ข้างๆทางที่จะไป เขาเรียกอะไรลพบุรี
ทะลุ
ทะลุออกด่านขุนทด
ด่านขุนทด ได้ค่ะ
เช้ามาเนี่ยจะมองเดี๋ยวเช้าจะมาดูอีกทีโอ้สวยก็คืน
ค่ะ
13 องศาครับจะได้ผมไม่ได้มาแต่มาคืนนี้คงประมาณพอๆกันเนาะ
ค่ะ <laughs> พอๆกันค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เริ่มอากาศเย็นแล้วครับ เดี๋ยวมารีวิวอาหารนี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ทำเอง
ทำเองค่ะ
ไข่เนี่ยเป็นพื้นไม่มีพื้นโอ้ชอบ
ไม่มีผงชูรส ชอบค่ะ
ครับ ผมรักสุขภาพ อันนี้อะไรครับเนี่ย
<laughs> อันนี้ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูเนี่ย
ใช่ค่ะ
ลาบหมู
เรามีเครื่องลาบโบราณใส่ด้วย
เนี่ยอันนี้ทำเอง
ทำเองค่ะ
ครับ
ยายสอนมา
โอเคครับได้
<laughs>
อันนี้คือ
อันนี้คือผัดกะเพราค่ะกะเพราแดงกะเพราเก็บมาจากสวนเรานี่เองค่ะ
ครับ กะเพราสีแดง
ค่ะกะเพราใบแดง
ครับ
กะเพราป่ามันก็เลยใบกระแด้งกระแด้ง
ครับ
มันไม่เหมือนกะเพราเมืองใบใหญ่มาก
อาหารก็ ทำให้ลูกค้ามาเนี่ยเราสามารถจะ ทำปิ้งย่างอะไรได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะ
ได้เนาะ
สั่งได้ด้วย
สั่งกันนี่ไปทำสั่งเนื้อไว้คอยทั้งอะไรก็ได้เราจัดจะหาให้
เป็น ใช่ค่ะ เราจัดเป็นหมูกระทะให้เลยชุดละ400
ก็ได้
ได้ค่ะเยอะ
โอ้ไม่ต้องเตรียมมา
ไม่ต้องเตรียมมาค่ะเตาเตาพร้อมค่ะแต่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ
โอ้ของแท้ครับ ครับนี่ครับนี่ที่นี่ลานตรงหนึ่งตรงไหนก็ได้เนาะลานกลางเต็นท์ครับ
ค่ะ ตรงไหนก็ได้ค่ะมาก่อนกลางก่อนค่ะเลือกเอาเลย
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด ขี้ข้านทำมาดึกก็ทางลงนาทำกับเขาไว้คอย
<laughs> ได้ค่ะ
ข้าวน้ำ
ใช่ค่ะ
กาแฟก็มี
มีค่ะ
กาแฟก็กาแฟสดนะเนาะ
กาแฟสดแล้วก็ต้มเป็นมอคค่าพอต
มอคค่าพอตได้ก็ได้โอ
ใช่ค่ะได้ค่ะประมาณนั้น
เค วันนี้ก็ รับรองว่า อากาศก็นี่มันจะพูดถึงอากาศ มันเย็นช่วงไหนมันร้อนช่วงไหนยังไงหรือว่ายังไงที่
ถ้าเรานับเป็นฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าเดือนเมษานะซึ่งเราว่าร้อนนะกลางวันก็นี่ก็ร้อนค่ะ
อืม
แต่พอพระอาทิตย์ตกดินปั๊บมันก็จะเย็น
นี่
เย็นทันที
อ๋อมันอยู่หลังเขาเนาะ
มันอยู่หลังเขาค่ะอากาศจะเย็น
เขา ภูกระโดน
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ก็จะเปลี่ยนคนละขั้วก็กลางวัน
อืม
ชอบตรงนี้ก็เลยมาอยู่ <laughs> แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมาสัมผัส
อืม
<laughs> ค่ะประมาณนั้น
อันนี้ตั้งมาสักปีแล้วครับถึงปียัง
ปีนี้เข้าปีที่สอง
เข้าไปที่สอง
เปิดเมื่อ13ตุลาปีที่แล้ว
3 ตุลาปี67
67 ค่ะ
อืม
แล้วก็นี่ผ่านมาแล้ว13ตุลาเอ้ย13ตุลา6
66
66ค่ะใช่
ผ่าน67มา
ใช่แล้วก็นี่เข้า68
เข้า68
ใช่ค่ะปานปีกว่าๆค่ะใช่ใช่
ประมาณปีกว่าๆ ก็ ลูกค้าก็รู้จักถึงไหม
อื
ที่
ม
ทยอย
ทยอยเพราะว่าอย่างว่าเนอะทุกอย่าง
เนาะ แล้วเหมือนมันน้องใหม่
ทำเองทุกอย่างค่ะ
เนี่ย
แอดมินก็ตัวเองค่ะ <laughs> มันก็เลยช้า
ไม่เป็นไร
ตาม step เราก็ไม่ไวเหมือนวัยรุ่นเขาก็ค่อยๆตามไปอะไรอย่างนี้
เต็มเอง ป๊อปปุ๊บปั๊บเนาะ
ใช่ค่ะก็ค่อยๆค่อยๆไปเพจลานกางเต็นท์
ก็
Phukradone Camping
ที่เพจลานกลางเต้นภาษาไทย
กางเต็นท์ภูค่ะภูกระโดนภาษาไทยค่ะแล้วก็แคมปิ้งภาษาอังกฤษค่ะใช่ใช่
ภูกระโดนกับภาษาไทย แคมปิ้งภาษาอังกฤษ ครับวันนี้ก็
ประมาณนั้น
มาหานอนรับน้ำค้างรับน้ำฝนผมก็เอาเต็นท์มาครับเดี๋ยวดูว่ามันจะกางได้ไหมหรือหนาวมากขึ้นไปข้างบน
<laughs>
<laughs> เช้ามาจะได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เนาะแต่แสงจะตกนู่น
พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู่นค่ะใช่ ใช่ค่ะ
มันจะสวยเนาะ
ใช่
ครับ
ก็ของหลังคานะคะจะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก
อ๋อมี3 ชั้นนะครับบ้านเรามีชั้น1ชั้น2ชั้น3 ผมนอนชั้น3ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถมองเห็น
พระอาทิตย์ขึ้นหลังเขาพอดีเลย
เนี่ย หลังเขาพอดีเขาก็โดน
ใช่ค่ะค่อยๆขึ้นมาสวยค่ะ
โอเค ก็ฝากเชิญชวนมาเที่ยว
ค่ะ
ลานกลางเต็นท์ภูกระโดนแคมปิ้ง
ภูกระโดนแคมปิ้งยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะพี่แจ๋วค่ะ
กับ พี่แจ๋ว กับพี่โดง
กับพี่โด่งค่ะช่วยกันดูแลหมาแมวทุกอย่างแอดมินด้วยตัวเองหมดก็จะช้าๆไปค่ะแต่รับรองว่าสะอาดอร่อยต้องมาชิมนะคะ
โอเคครับ ครับ ลูกหลานเมโจครับ
สะใภ้
<laughs> มีสะใภ้เมโจ
ค่ะ
เจ้าบ่าวนั่นคือเมโจ51ครับ
ค่ะ <laughs> เรียนเชิญ
ครับเมโจคือมหาลัยเมโจนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ โชคดีพี่ตั้งใจครับมาเด้อครับพี่น้องเอง
เชิญค่ะ
สีคิว
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>